สวัสดีครับผมมานพินกับ channel feelthai ใน YouTube ครับ พระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ ตรงนู้นนะครับ ดวงอาทิตย์ วิ่งผ่านต้นไม้นะครับ นะฮะ ก็ผมอยู่บนทางด่วน ครับระหว่างเมือง นู่นนะ หยุนหลินนะฮะ ไปที่เมือง ไถจงนะครับ ทางตอนกลางของประเทศไต้หวันนะนี่ก็เป็นทางด่วนของไต้หวัน ทำความเร็วได้พอสมควรเลยครับแล้วก็รถน้อยนะครับไม่เยอะนี่ก็จะซูมพระอาทิตย์นะ นี่ครับ มีแม่น้ำด้วยนะ ถามว่าดูทำไมก็เป็นข้อมูลการเดินทางนะครับ เผื่อใคร อยากจะดูข้อมูลการเดินทางที่ไต้หวันนะครับ อันนี้อยู่ทางฝั่ง ด้านในนะครับของเกาะไต้หวันซึ่งจะเป็นแหล่ง ชุมชนการค้าการลงทุนอะไรต่ออะไรมากมาย นะครับผิดกับทางด้าน อีกฝั่งหนึ่งของไต้หวันที่จะเป็นภูเขา หมู่ ชุมชนประมงไม่ใหญ่มากแล้วก็เป็น ที่ตั้งอุทยานแห่งชาติมากมายครับธรรมชาติสวยงาม อันนี้เป็นทางหลวงใน ส่วนของภาคกลางนะครับแล้วเส้นตรงนี้เนี่ยไม่ติดทะเล จะเป็นอยู่ด้านในนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 5:30 นสังเกตว่าถึงแม้เขา ตัดในโซนภูเขาแต่ก็พยายามจะ ให้มีเส้นโค้งเนี่ยน้อยที่สุดแล้วก็ถ้าโค้งก็จะโค้งค่อยๆโค้งเนียนๆนะ รถจะได้ทำความเร็วได้โดยที่ไม่เสี่ยงต่อปัญหาอันตรายนะครับนี่เข้ามา หุบเขาหนึ่งก็เป็นเมืองหนึ่ง
马哥，咱个国六车就较济啊。马哥，咱个国六车就较济啊。不要惊几个。